สวัสดีครับ ผมนาย Pongkun saingthong ม ห้าทับสองเลขที่ สาม ครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับคลอโรพลาสต์ครับ ลักษณะของคลอโรพลาสต์นะครับ เป็นออร์แกเนลที่มีรูปทรงรี มีเม็ดสีคลอโรฟิลล์เอาไว้ดูดซึมซับแสงครับ หน้าที่ของคลอโรพลาสต์นะครับทำหน้าที่ดูดซับแสงโดยใช้คลอโรฟิลล์ดูดซับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ครับ ต่อมานะครับคือส่วนประกอบต่างๆของคลอโรพลาสต์นะครับ เริ่มที่ตัว A นะครับ เยื่อหุ้มชั้นในนะครับ ภาษาอังกฤษคือ outer membrane นะครับ สะกดว่า O U T E R M E M B R A N E นะครับ เยื่อหุ้มชั้นในนะครับทำเป็นเยื่อหุ้มกึ่งเปิดผ่านนะครับทำให้นำน้ำแก๊สไอออนเข้าสู่คลอโรพลาสต์ได้นะครับ เป็นตัวควบคุมการเข้าออกของสารระหว่างไซโทพลาซึมกับคลอโรพลาสต์ครับ ต่อมานะครับตัว B นะครับนั่นก็คือสโตมานะครับ สะกดว่า S T R O M A นะครับ สโตมานะครับเป็นที่เกิดปฏิกิริยาคาร์บอนเพื่อได้กลูโคสนะครับ และยังเก็บสารพันธุกรรมของคลอโรพลาสต์และเกิดโปรโปรตีนจำเพาะของคลอโรพลาสต์ด้วยครับ ต่อมานะครับตัว C นะครับไทลาคอยด์นะครับ สะกดว่า T H Y L A K O I D นะครับ ไทลาคอยด์นะครับ เป็นพื้นที่ที่เกิดปฏิกิริยาแสงเพื่อสารพลังงานสูงนะครับ เช่น เอ ที พี แล้ว เอ็น เอ ดี เอช นะครับ ต่อมานะครับตัว D นะครับคือกรานุมนะครับ G R A N U M นะครับ กรานุมก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับไทลาคอยด์นะครับ เกิดปฏิกิริยาแสงนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่มพื้นที่การเกิดปฏิกิริยาแสงด้วยครับ ต่อมานะครับตัว E ครับ สโตมาลาเมลา S T R O M A L A M E L L A นะครับ สโตมาลาเมลานะครับ เป็นโครงสร้างเชื่อมต่อระหว่างกรานุมต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนสารและพลังงานระหว่างกรานุมต่างๆ ครับ ต่อมานะครับ F นะครับตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเยื่อหุ้มชั้นในนะครับ inner membrane นะครับ เยื่อหุ้มชั้นในนะครับทำหน้าที่ลำเลียงสารที่จำเป็นต่อคลอโรพลาสต์นะครับ เช่นสารพลังงานสูงและสารอื่นๆต่างๆนะครับ